ดูตะโกชุดนี้นะครับ โอ้โห ใบออกมาใหม่ แตกยอดออกมาเพียบเลยครับ สวยสดงดงาม ช่วงนี้นะครับ อากาศอบอ้าวมากครับ ถึงจะมีฝนนะครับ ฝนตกเกือบทุกวัน แต่ขณะที่ฝนตกนะครับ สภาพอากาศนี่ร้อนอบอ้าวมากครับ ทำให้ต้นไม้นี่ครับ ช่วยเบ่ง ใบออกมาใหม่นะครับ ได้อย่างรวดเร็ว นี่ นี่คือผลของ ความร้อนอบอ้าวนะครับ ก็นำต้นไม้บอนไซสวนป่า ต้นนี้มาให้ชมอัปเดตทีหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่า น่าจะทำกระถางใหม่ใส่นะครับ เพราะว่า ทีแรก กะว่าจะ สั่งมาอีกสองตุ้มนะครับ ซ้ายขวา มาประกอบกันให้ดูอลังการยิ่งขึ้นนะครับ แต่ดูทรงแล้ว น่าจะหาไม่ได้นะครับ เพราะไม้ต้นนี้กลุ่มกอนี้นะครับ สวนป่านี้ สวยจัดเกินไปครับ ซึ่งน้องเขาก็ นำรูปมาให้ชมนะครับ ไม้ที่เข้ามาใหม่ ก็ยังสวยไม่สะใจเท่ากับตุ้มนี้นะครับ ก็เป็นการยากนะครับที่จะหาคล้ายๆกัน ผมก็ทั้งหาในเพจต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีเพจไหนที่โดนใจเลยนะครับ ก็ตัดสินใจที่จะรอเพราะว่า ในเพจของน้องเขานะครับ มีต้นไม้เอ้ยมีตุ้มตุ่มมีตุ้มอยู่ตุ้มหนึ่งนะครับ ที่ผม ไม่ทันนะครับ รับไปไม่ทัน ก็เสร็จคนอื่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะได้ ตุ้มนี้มานะครับ ผมก็เลยคิดว่าน้องเขาน่าจะมีสไตล์แบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรอนะครับ สุดท้ายแล้วรอแล้วรอเล่านะครับ ก็ไม่มี ก็เลยวันนี้คิดว่าจะ ปลดปล่อยเขาสักทีนะครับนำลงกระถางให้เขาเจริญเติบโตได้สักทีนะครับ เอาออกจาก ถุงพลาสติกพวกนี้นะครับ เทปกาวพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คงจะนำลงกระถางนะครับ ที่ผมได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หรือไม่อาจจะ ปั้นกระถางขึ้นมาใหม่นะครับ แต่เป็นการปั้นกระถางที่แบบว่า รองรับนะครับ รอคอยอีกสองตุ้มต่อไปนะครับ ก็จะ ทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะรอนะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีสองอย่างนี้ครับ ก็คือใช้กระถางที่เตรียมไว้กับไม่ใช้ ทำกระถางให้ใหม่ แต่แนวโน้มนี่ก็คือ ก็อยากรออยู่ดีนะครับ รอไปเรื่อยๆสักปีขึ้นได้ครับ หาเรื่อยๆ ก็น่าจะเป็นการทำกระถางขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ แต่สองกระถางสองใบนี้ก็ต้อง ทำขึ้นมาพร้อมๆกันเพื่อที่จะรอนะครับ รอคอยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับวันนี้ก็เอามาให้ชมกัน ให้ เพื่อนๆนะครับชาวบอนไซ ผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับก็ได้ รับชมติดตามกันนะครับว่า สุขภาพของ ป่าสวนนี้ครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกต้นทุกยอดนะครับ ที่เหลือก็จะรอให้กิ่งเขายืดยาว มากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ ค่อยๆดัดหาทรงนะครับ ตอนนี้ก็ใบเพิ่งออกมาใหม่ยังละอ่อนอยู่นะครับก็ทำอะไรไม่ได้รอไปอีกสักพักนะครับจนจนกว่า กิ่งของเขาจะยืดยาวออกมาแล้วค่อยเข้าลวดเบอร์เล็กๆกันครับ นี่คอยติดตามกันต่อไปครับสำหรับ บอนไซสวนป่าตะโก เท่ๆนะครับทรงตั้งตรงแบบนี้นะครับ รอติดตามชมกันอีกได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ